涙集めて夜空へ返そう。揺らぐことない愛だけばらまけさ生きてるかどうかわかんなくなっちゃった夜は星の見えない夜空に飲み込まれてしまう。消えないで光、迷いそうな心が叫ぶ。ただ君に会いたい。幻想望むその中を本気でしそう。体中の奇跡が目を覚ます。忘れないで一人じゃないよ。いつだって We are just a dreamer. Take up get up get but love in our hands. 揺らぐことない愛だけばらまけさどんな明日を夢見ていこうか今夜。
อ้าว4 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย ไอ้นี่ ได้กลิ่นอะไรมะ
หืม เอ๊ะจริงด้วยนะ กลิ่นอะไรหอมๆนะ
<laughs> 4 ทุ่มพอดี ยอดเยี่ยมจริงๆ น่าสงสารจัง ถูกนำมาวางไว้ในที่มืดทึบอย่างนี้ ฉันจะรีบนำเจ้าออกมา วางไว้ในที่ที่เจ้าชอบ ที่ที่มีแสงแดด
ตอนทวงคืนดอกทานตะวันลวงตา
เจ็บนะ
อย่าทำตัวขี้เกียจแบบนั้นสิโถ่เอ้ย
ก็มันว่างนี่นา
ตั้งแต่จบงานของมาโดกะจังแล้วก็ไม่มีงานอื่นเข้ามาเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องรีบทำอะไรสักอย่างเข้านะสิเอานายน่ะต้องรีบมาช่วยเขียนด้วยเซ่
ทำอะไรแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก
หนวกหูนะ
ดูท่าจะว่างนะ
ฮะ ชิชิโด
เป็นไรเป็นล่านักทวงของตกงานหรือไง
เฮ้ยไอคนเลี้ยงสัตว์มาทำอะไรที่นี่ฟะ
ที่นี่เป็น coffee shop ไม่ใช่เหรอลูกค้าเข้ามาไม่ได้หรือไง ว่ายังไงล่ะ master เปล่าเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าแล้วก็ยินดีต้อนรับ เพียงแต่ว่าขอให้จ่ายเป็นเงินสดก็พอแล้วนะเข้าใจไหม
โอ้ย เจ้าคนเลี้ยงสัตว์ เรื่องที่นายเคยพูดก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอบอกได้ไหม
ถ้าจริงแล้วจะเป็นยังไง
ก็มายังไงหรอกนะ ตอนที่นายอยู่บ้านมาโดกะจังอะ เลยเป็นห่วงว่ามาโดกะจังจะเดือดร้อนด้วยถ้าเจ้าพวกที่เคยตามล่าในสมัยก่อนตามเจอเข้าคงจะแย่น่าดูนะ
จำไม่ได้ว่าให้นายมายุ่งเรื่องของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กันเรื่องของฉันน่ะฉันจัดการเองได้ ส่วนมาโดกะน่ะฉันจะเป็นคนคุ้มครองเองแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของฉัน
หวัดดีทั้งสองคน
ฮ่าคุณเฮฟครับ
โอ้โหแฮเฮฟงานอย่างนั้นเหรอ
นั่นน่ะสิ อ้าวชิโดวันก่อนขอบคุณนะทำได้ดีมากเลยล่ะ
ก็เรียกมานี่นะ งานก็คืองาน
บอกว่าเรียกไปอย่างนั้นเหรอ
งานอย่างนั้นเหรออะไรนะ
อ้าวยังไม่รู้เหรอ เขาเข้ามาเป็นนักทวงของแล้วนะ
อ๋อ
เมื่อวานเห็นพวกบันจังไม่อยู่ฉันหาตัวไม่เจอและลูกค้าก็ขอร้องมาด้วยอ่ะ ก็เลยให้เขาทำงานแทน ลูกค้าน่ะพอใจกับผลงานมากแหมช่วยได้เยอะทีเดียว
เอ๊ะอะไรกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย งั้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวนักทวงของเหรอแกคิดจะมาแย่งงานกับฉันหรือไงฟ้า
นี่มันหมายความว่ายังไง นายคิดจะมาขัดขวางการทำงานของเราหรือไง
ทำไมเหรอ ฉันจะเป็นนักทวงของบ้างไม่ได้หรือยังไงกันล่ะฮะ
ออกไปเลยออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ออกไป
ฮะลูกค้า
เฮ้ยบอกว่าสวัสดีครับผมมิโรบันเป็นนักทวงของตัวจริงฝากตัวด้วยนะครับ
งั้น เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะทางนี้คือคุณฮาจิสึเป็นผู้รับผิดชอบฝ่ายจัดซื้อจัดขายผลงานศิลปะจากห้างสรรพสินค้าทาคาโอกะ
สวัสดีครับ
และทางนี้ก็คือหัวหน้าผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ศิลปะของห้างชื่อคุณอาบุคาวะ
อบุคาวะครับ
ฮ่าคุณฮาจิคุณอาบุนะครับชื่อทั้งสองคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ขอประทานโทษด้วยนะครับ
<coughs> นี่ครับ
ว้าวสวยจังเลยนะครับ เนาะเรียกว่าเป็นภาพของคุณอาบุอ่ะ
ไม่ใช่ นี่เป็นภาพดอกทานตะวันของแวนโกะเนี่ย
แวนโกะ
วินเซนต์แวนโกะ เมื่อประมาณ100 ปีก่อน ถือเป็นจิตรกรเอกที่มีชื่อเสียงของโลก เรื่องการวาดภาพศิลปะสมัยใหม่ เป็นศิลปินที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่เขียนผลงานซึ่งเต็มไปด้วยพลังอันเร่าร้อน
ถ้าชื่อก็พอจะเคยได้ยินหรอกนะ
เป็นจิตรกรที่ชื่อดังแม้แต่นายยังรู้จักชื่อเลยนะเนี่ย ช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้น ภาพเขียนของเขาขายได้เพียงภาพเดียวเท่านั้น และเขาจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวตายในปี 1890 ถ้าอย่างนั้นก็ตามภาพเขียนที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาก็คือภาพดอกทานตะวันเนี่ยแหละนะ
โอ้ยยอดไปเลยทำไมบันคงถึงรู้เกี่ยวกับศิลปะได้ละเอียดขนาดนี้ล่ะ
โดหูนะแต่ว่าภาพดอกทานตะวันนั้นทั้งหมดมีเพียง12ภาพ ส่วนภาพนี้ก็
คงจะสังเกตเห็นแล้วสินะครับ ภาพเนี้ยเป็นภาพที่ไม่ได้อยู่ในทั้ง12ภาพนั่น อย่างที่คุณได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยภาพเนี้ยเป็นภาพดอกทานตะวันภาพที่13
ภาพที่13ดอกทานตะวัน ไม่ผิดแน่เหรอคะ
ก็อย่างที่พูดละภาพนี้ได้ถูกส่งไปประเมินและผลก็ออกมาว่าภาพนี้เป็นของจริง ราคาของภาพนี้นั้นมีมูลค่าถึงหลายพันล้านไม่ใช่สิ หลายหมื่นล้านเลยทีเดียว เป็นเงินมหาศาลทีเดียวละ และขณะที่เรากำลังเตรียมงานเพื่อจะออกประมูลภาพเขียนนี้เมื่อวันก่อนก็มีคนเข้ามาขโมยมันไป เราได้ตรวจสอบแล้วก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนขโมย และก็อยู่ที่ไหน ผมจึงอยากจะให้พวกคุณ นักทวงของช่วยไปนำภาพดอกทานตะวันภาพที่13นี้กลับคืนมาให้ได้ งานนี้มีเพียงแต่พวกคุณเท่านั้นนะ จะไม่มีตำรวจเข้ามา
แล้วผู้ร้ายที่ว่านั้นมัน
ตามข้อมูลของกรมตำรวจ SX เล่มที่28เขาคือคนที่ถูกเรียกว่าเครแมน
เครแมนเหรอ
เครแมนก็คือโจรลึกลับที่มีฝีมือในการขโมย
รู้สึกว่าพวกนั้นจะใช้บริการของนักทวงของนะ
นักทวงของ
อ๋อ แม้แต่เธอก็รู้จักด้วยงั้นเหรอ
ถ้าเป็นพวกนั้นแล้วก็ฝีมือไร้กาจน่าดูเลยล่ะคุณเครแมน
ถ้าถึงเวลานั้นคงต้องให้เธอช่วยอีกครั้งแล้วล่ะนะ คุณฮิมิโกะ คงต้องขอให้เธอจัดการ Get Backers ด้วย ฉันเคยได้ยินมาบ้าง รู้สึกว่าผู้ชายคนหนึ่งจะมีตาทิพย์ส่วนอีกคนก็จะมีพลังกระแสไฟฟ้าในตัว
มิโดบันกับอาโมโนกินจิถึงจะดูงี่เง่า แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
ถ้าเป็นคนที่เธอเห็นแบบนั้นก็คงจะไม่ธรรมดา แล้วก็ คนที่ชื่อว่ามิโดบันนั้น สังเกตเห็นภาพดอกทานตะวันด้วยสินะ น่าสนใจดี
ก็ไม่รู้ว่านายตั้งใจจะทำอะไรหรอกนะ แต่หน้าที่ของฉันน่ะก็คือช่วยเธอนำดอกทานตะวันมาที่นี่ ส่วนที่ใช้น้ำหอมทำให้ตำรวจสลบล่ะ ก็ถือเป็นบริการพิเศษ และที่พวกนักทวงของจะเข้ามายุ่ง ก็เป็นความผิดของนาย ไม่เห็นจะเกี่ยวกับฉันเลยนี่
อย่างนั้นเหรอ ไม่คิดจะร่วมมือกับฉันขโมยภาพเขียนอย่างนั้นหรอกเหรอ คิดว่าเราน่าจะเข้าคู่กันได้ดีนะ
ช่วยเกรงใจกันหน่อยนะ ฉันน่ะ มีศักดิ์ศรีของนักส่งของอยู่นะ
เข้าใจแล้ว ขอโทษด้วย ถ้าอย่างนั้นจะให้เธอช่วยนำภาพนี้ ไปส่งให้ฉันถึงแกลเลอรี่ คิดว่า คงจะไม่รังเกียจใช่ไหม
ก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าก่อนอื่นนะ
อะไรเหรอ
ภาพเขียนที่13ที่ไม่เคยมีอยู่จริงๆ อยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมา แบบนี้มันเป็นของจริงแน่เหรอ คิดยังไงก็ไม่น่าเชื่อ เรื่องจริงเป็นไงมาไงกันแน่นะ
ของจริงสิ ไม่ผิดแน่ ทำจิตใจให้ว่าง และมองดูสิ แล้วเธอจะเข้าใจเอง ศิลปะที่แท้ มีพลังที่จะเข้าไปถึงในจิตใจ ไม่จำเป็นจะต้องมีคำอธิบาย
ฉัน ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกภาพวาดนะ แต่เป็นความรู้สึกแปลกประหลาด ข้างในมันรู้สึกร้อน แต่ก็สงบอย่างประหลาดนะ เชื่อฉันไหมล่ะ
เธอเองก็พอจะมีสายตาที่รับรู้ถึงศิลปะอยู่บ้าง แต่ก็ไม่อาจจะรู้ว่า ภาพนี้เป็นของจริงหรือไม่ ทั้งๆที่เป็นดอกทานตะวัน ในสถานที่อย่างนี้ ที่ที่สว่างกว่านี้ อยากนำออกไปในที่ที่โดนแสงสว่างมากกว่านี้
ฉันขอถอนตัว รู้สึกไม่ชอบใจขึ้นมา
ชิโดคุง
อะไรกันน่ะชิโด
วางใจได้นะ งานเนี้ย พวกของ Get Backers จะเป็นคนรับเอง
อ๋องั้นเหรอครับดีจังเลยนะครับ งั้นเรื่องค่าตอบแทนนั้นเอาเป็น1 ล้านอ๋อไม่สิ2 ล้านล่ะจะว่ายังไงครับ
2 ล้านล่ะบันจัง
ถ้าอย่างนั้นมาทำสัญญากันเลยนะครับ
ว้าว2 ล้าน2 ล้าน
อาจารย์ครับ ได้เวลากลับแล้วมั้งครับ
โอ้ผ่านเวลามาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
โหสุดยอดนาฬิกาเรือนทองด้วย
คือว่าไม่ใช่ของมีราคานักหรอกเป็นนาฬิกาสมัยเมื่อศตวรรษที่19ราคาก็แค่ประมาณ2 ล้าน
เอ๊ะ อันนี้2 ล้านเหรอครับโอ้โห โอ้ย
กินจิทำอะไรของนายอ่ะ
นี่บันจัง สมัยศตวรรษที่19เนี่ยมีนาฬิกาใส่ถ่านด้วยเหรอ
คือว่าอันนี้เป็นนาฬิกาไขลานอ่ะ
แปลกจังเลยนะเมื่อตะกี้เหมือนได้ยินเสียงติ๊กตอกอ่ะ อย่าบันจัง
นี่นาย
อันนี้นะเป็นของปลอม ข้างในมีเครื่องดักฟังอยู่ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็กรินจิรู้ดีอยู่แล้วนี่
โอ้เรื่องแบบนั้น
ของกระจอกกระจอกแบบนี้นะ เฮ้ย ฟังอยู่หรือเปล่าเจ้าเต่าหัวหด ต่อไปนี้นะพวกเรา Get Backers จะเริ่มลงมือแล้วล่ะนะ เตรียมล้างคอนายไว้ให้ดีได้เลย
ไม่ใช่ย่อยเลยนะฝีมือเจ้าพวกเนี้ย ก็ได้คุณเครแมน พอดีฉันก็มีเรื่องที่อยากจะพบพวกนั้น จะทำงานให้ก็ได้
ถ้าอย่างนั้น ก็ฝากด้วยนะ Lady Poison ฉันชักจะสนุกแล้วสิมิโดบัน
ไง
คาซึกิ
ดีแล้วเหรอ ยกเลิกงานง่ายๆแบบนั้นนะ นั่นน่ะรู้สึกจะ2 ล้านนะ
ใช้ได้ดักฟังอีกแล้วสินะ
ก็อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกนายเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้ว โดยเฉพาะกับผู้ชายที่ชื่อมิโดบัน ทำไมกินจิถึงได้อยู่ข้างๆเขานะ และทำไมนายเริ่มไปเข้าใกล้ชิดเขาด้วย
นั่นน่ะฉันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก
เอาละคำถามเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็น่าจะรู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ที่ว่าดอกทานตะวันเป็นของปลอมอย่างนั้นน่ะเหรอ
แล้วก็ยังไงล่ะฮะ ไม่ยอมติดต่อตำรวจทำอะไรแปลกๆจะต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังอยู่แน่ๆเลย
แต่ว่าทำไมพวกคุณกินจิถึงได้รับงานนี้ล่ะ คนอย่างคุณกินจิที่อยู่ที่มุเคนโจนั้นก็น่าจะรู้จักพวกคนลวงอย่างนี้ดีนี่ แล้วก็มิโดบัน เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่รู้สึกว่าไม่มีเบื้องหลังอยู่
พูดไปก็จริงทำไมกันนะ
ถ้าอย่างนั้นนะ ก็คงต้องรอดูกันอีกสักพักสินะ นั่นเป็นที่อยู่ของเครแมนเหรอ
ทำไมเหรอบันจัง
ฮะ
ทั้งที่คุณเฮฟก็บอกอยู่แล้วว่างานนี้มันต้องมีเบื้องหลังแน่จะถอนตัวก็ได้ แล้วก็ทุกทีที่มีงานที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ก็จะไม่รับแท้ๆรู้สึกไม่เห็นเหมือนบันจังเลยอ่ะ
กินจิ นายไม่รู้เลยว่าคนอย่างเคแมนเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนกับจะเป็นโจรขโมยภาพเขียนเป็นหลักอ่ะ
เครแมนนะเป็นโจรที่มีชื่อระดับโลก ไม่มีใครรู้ว่าเขามีสัญชาติชื่อจริงหรือว่าเพศอะไรกันแน่ที่น่าแปลกก็คือ ภาพเขียนที่เขาขโมยไปนั้นมักมีข่าวลือว่าเป็นของปลอมทั้งนั้นแล้วในครั้งนี้ ภาพดอกทานตะวันภาพที่13ก็น่าจะเป็นของปลอมด้วยนะ อย่างที่ตอนที่ ดูรูปถ่ายนั้นก็น่าจะรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นของปลอมจริงๆไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอกินจิ
เรื่องยากๆแบบนั้นน่ะฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ
ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ยก็ถ้านายรู้ก็น่าจะบอกกันบ้างนี่โถ่ย
เรื่องอะไรกันเล่า
ฮะ นี่บรรจัง ได้กลิ่นอะไรบ้างมา กลิ่นอะไรนะรู้สึกเหมือนจะเคยได้กลิ่นที่ไหนมาก่อน
อย่าดมนะกินจิ โอ้ยปล่อยนะเจ้าบ้ากินจิแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่เล่าบอกได้ไหม หลบแล้ว
เอ้ยนี่ฉันเป็นอะไรไปอ่ะ
น้ำหอมเปลี่ยนสภาพอ่ะฮิมิโกะหนีไปแล้ว รีบไปกันเร็ว ดูถูกกันเกินไปแล้วคิดว่ารถจี๊ปแบบนี้จะทิ้งห่างต่างได้เหรอ
ว้า บันจัง
ฮิมิโกะ ฮิมิโกะ
ฮิมิโกะจัง เฮ้ย ไม่ได้อ่ะประตูมันติดเอาออกไม่ได้เลย
ถอยไปนะเฮ้ย ยอ อ๋อฮิมิโกะ
บันจัง
ความรู้สึกเมื่อกี้นี้ คนที่ขับรถจี๊ปเป็นฮิมิโกะไม่ผิดตัวแน่ และไม่มีทางเปลี่ยนตัวคนขับได้ทันหรอกนะ โถ่เฮ้ย เหมือนกับเห็นฝันร้ายเลย แบบนี้มันเหมือนกับ ตาทิพย์นะสิ
ต่อจากนี้ต่อไปเจ้าจะต้องแบกรับโชคชะตาที่เลวร้ายอีกมากมายในมือขวาของเจ้าจะปรากฏดวงดาวขึ้นและรับการถ่ายทอดดวงตานั่นจากฉันเจ้าจงเป็นเพียงผู้เดียวที่เหลืออยู่ของข้า
บันจังบันจัง ไปกันเถอะบันจัง
ใช่แล้วไม่มีทางไปได้ตาทิพย์เป็นวิชาที่ฉันได้รับถ่ายทอดจากยายแก่นั้นเพียงคนเดียวเท่านั้น
บันจัง เมื่อกี้นี้เป็นตาทิพย์ไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ได้สบตากับเจ้านั่นเลยนะสักครั้งไม่มีทางเป็นตาทิพย์ได้หรอกนะไม่มีทางแล้วนะเชื่อฉันเถอะ
แต่ว่าหากเครแมนนั้นสามารถใช้ตาทิพย์โดยที่ไม่ต้องสบตาเลยล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงอะฮะ
ท่าทางสองคนนั่นจะตกใจมากเลยนะ
มันก็แง่ล่ะ อยู่ๆท่าไม้ตายของตัวเองก็ถูกคนอื่นเอาไปใช้แบบเนี้ย <laughs> พอคิดดูแล้วก็น่าสนุกจริงๆเธอเข้าใจคิดนะ
เธอนั่นแหละที่น่ากลัว เมื่อกี้เนี้ยคงจะเป็นเทคนิคใหม่แล้วสิท่า
ไอ้แบบนั้นไม่ได้เรียกว่าเทคนิคใหม่หรอกนะ เมื่อก่อนก็เคยใช้ แต่ดูเหมือนว่าภาพนั้นจะไม่ยอมเลิกราง่ายๆนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะแย่ งั้นก็คงต้องทำอะไรสักอย่าง
บันจัง
ดีละ
ว้าย
มันจะอยู่ข้างในมั้งไปกันเถอะ
เออเออ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเงามาได้ยังไง
นี่ไม่ใช่ตาทิพย์แน่นอน ตาทิพย์ไม่สามารถใช้กับคนเดียวกันได้ภายใน 24 ชั่วโมง ไม่มีทางใช่แน่ เฮ้ยกินจิ กินจิ กินจิ
บันจัง
กินจิ อย่าทำให้ตกใจสิ
บันจัง บันจัง โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ยบันจังเนี่ยบันจัง ฮะ บันจัง
กินจิ
บันจัง ทำไมอ่ะ
โดนน้ำหอมปีศาจของฮิมิโกะ ตอนนี้ ฉันเหมือนตุ๊กตา ไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลย
โกหกนะ แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ใช้กระแสไฟสิอัดมาเต็มที่เลยวิธีนี้เท่านั้นแหละ
แต่ว่า
เร็วเข้าหน่อยสิฉันไม่เป็นไรหรอกนะ รีบช็อตไฟเข้ามาเลยสิกินจิ
ยอ เฮ้ย บันจัง บันจังดีจังเลยนะ นายคงจะชินแล้วล่ะนะ
ชินอะไรกันฟ้าแล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
รู้สึกตัวแล้วสินะ
ฮะ ฮิมิโกะ
เกะกะดีนักนะบาน
เฮ้ยังไงดีล่ะเนี่ย ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่ แย่หน่อยนะฮิมิโกะ เอาละมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ ที่พาพวกเรามาที่นี่ได้
เป็นความคิดของฉันเอง
ฮะ
ฮะ
ฉันคิดว่าจะให้พวกนายได้เห็นภาพเขียนที่ฉันสะสมเอาไว้ เป็นภาพเขียนของจิตรกรอัจฉริยะทั้งหลายไงล่ะ
นายน่ะบ้าไปแล้ว ทำยังไงถึงได้รวบรวมภาพเขียนที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลกมาได้แล้ว ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อใช่แล้ว น่าจะเป็นผู้เดียวกับพวกฮาจิสึแน่ พวกนายทำประกันภาพเขียนเอาไว้เสร็จแล้วก็ขโมยภาพเขียนมาเพื่อหวังจะเอาเงินประกันใช่ไหมะเรื่องน่ะเป็นแบบนี้ใช่ไหมะ
<laughs> พูดได้น่าสนใจดีนี่ จะลองดูด้วยตาตัวเองไหมล่ะ ภาพดอกทานตะวันนี้เป็นของจริงหรือของปลอม
อ๋อ
บันจัง ภาพนี้ต้องเป็นของปลอมแน่เหรอเนี่ย ฉันถึงแม้จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
ภาพเขียนที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีคำบรรยาย เพียงแค่มองด้วยใจที่สงบ ก็จะได้รับรู้ถึงข้างในหัวใจ
อะไรกันเนี่ย ความรู้สึกอย่างนี้หรือว่า จะเป็นของจริง ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนี่
<laughs> อีกไม่นานแล้วนะ จะได้ออกไปในที่ที่เธอชอบที่ที่มีแสงแดดส่องถึง
今はまだ紐解けない胸の奥のガラス細工信じてるあなただけを感じてるリフレイ。歩き慣れた駅までの道のりも枯れずに枯れずにもたれた販売機もどこにも見つからない。心は素直になれない。世界中どこにあなたはいるの。繰り返し探し続けてる。今はまだ紐解けない胸の奥のガラス細工信じてるあなただけを感じてるリフレイ。
ไม่มีทางอ่ะทำไมถึงมาเจอฮิเมโกะจังในที่แบบนี้ได้นะ
ให้มาได้อย่างนี้สิเอาเรื่องวุ่นวายมาให้แล้วก็หนีไปแบบเนี้ย
แต่ว่าลูกค้าคราวนี้จะต้องมีเบื้องหลังอยู่แน่ๆเลยในรู้สึกใช่ไหมบันจัง
ฉันจะปกป้องภาพเขียนพวกนี้ จะไม่ให้พวกแกทำลายภาพเขียนเหล่านี้ได้หรอกนะ
ตอนต่อไปทวงคืนดอกทานตะวันลวงตาภาคจบ
คืนมาซะภาพดอกทานตะวัน